คนที่ไม่กล้ากลัวที่จะทำนู่นทำนี่ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอยากให้พระอาจารย์มอบหลักธรรมให้เขามีความกล้าที่จะมาทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ
นะจริงๆแล้วถ้าหากว่าจะให้ข้อคิดในในเรื่องนี้นะนะพระอาจารย์ก็อยากจะให้ความรู้สึกว่าถ้าหากว่าพระอาจารย์จะอุปมาด้วยผ้าผืนเนี้ยถ้าหากว่าหลับตาแล้วหยิบผ้าผืนนี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วคนอื่นบอกว่าผ้าผืนเนี้ยสีเหลืองแต่ในใจเนี่ยเราตั้งใจไว้เลยว่าผ้าผืนเนี้ยผ้าสีแดงเมื่อคนเข้ามาบอกว่าสีเหลืองทั้งโลกเนี่ยเราจะไม่เชื่อเลยเพราะใจเราตั้งไว้แล้วว่ามันต้องเป็นสีแดงถ้าหากว่าวันนี้นะคนที่ตั้งใจไว้ว่าตัวเองเนี่ยมีความเชื่ออะไรแบบเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดโดยที่ไม่ฟังบุคคลที่อยู่รอบข้างแล้วก็ไม่ได้ใช้ทักษะของการแคร์ความรู้สึกของของสิ่งที่อยู่รอบตัวเนี่ยคนคนนั้นจะกลายเป็นคนที่ดูประหลาดมากเลยนะถึงเขาจะบอกว่าใช่ก็ผมมีความสุขในคนทั้งโลกจะมองว่าสีอะไรก็เรื่องของเขาสิแต่ผมมั่นใจว่าสีนี้ไงอย่างเนี้ยมันเป็นลักษณะที่ว่าคนบางคนเนี่ยคำว่าไม่กล้าเนี่ยพระอาจารย์ไม่อยากจะพูดเขาบอกว่าเขาไม่กล้าแต่เขาเขากำลังกอดอะไรบางอย่างไว้ฉันมั่นใจว่าฉันทำไม่ได้ฉันทำไม่ได้เมื่อฉันทำไม่ได้มันก็เลยไม่ไม่ได้ทำอะไร